หาเก็บผักหวานนี่นี่ดอกมัน ดอกทั้งนั้น เก็บเอาดอก ดอกมันก็ล้ำเขา ผักหวานป่า ผักหวานป่า ไก่ปลาขับลุมปุ่น เอ๊ะกิเล ลวกไก่เนี่ย จีตันหันมัน ดอกมันทั้งนั้นน่ะ ดอกผักหวาน ยอดมันก็ได้น้อยหนึ่ง โอ้ดอยจันเหรอ โอ้ เขาจันจิ้งหิ่งขึ้นมา หาเก็บผักหวานเนี่ย หากินแข็งสักขาบแหละ กินได้กินกินสักขาบก็ยังดีแล้วเนาะ เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนแต่อีก็เด้อครับสวัสดีครับบ๊ายบาย